สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ในช่องช่างเต่านำโชคนะครับเนาะคลิปนี้ช่างเต่าก็จะมาสรุปหวย ตัวเด็ดๆนะครับ แต่ละสำนักก็มาร่วมในคลิปเดียวนี้เลยนะครับเนาะก็จะได้ก็ฝากให้รับชมคลิปให้มันจบนะครับ ก็ งวดวันที่1สิงหาคม 2565 นี้นะครับเนาะ สำนักใดจะเข้านะครับก็ช่างเต่าก็จะมาสรุปตัวเด็ดๆตัวเน้นๆนะครับเนาะแต่ละสำนักที่คัดให้นะครับเอามาร่วมในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมเขามารับชมแล้วนะครับเนาะถ้าถูกใจก็ ขอกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับช่างเต่านะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปนะครับเนาะ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ลงแต่ละคลิปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปรับชมน้ำพร้อมๆกันนะครับ เลขตัวใดเด็ดนะครับสำนักใดจะดังนะครับงวดนี้ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับเอานะครับท่านผู้ชมนี่เขาก็จะมาสรุปนะครับเนาะตัวเด็ดๆนะครับ แต่ละสำนักนะครับ ก็มาลงให้ในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะ แนวทางแรกนะครับก็จะเป็นแนวทางของพี่บิวนะครับในงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ2565นะครับ การแนวทางบนนะครับกับพี่บิวก็ให้วิ่งมาที่5นะครับ จับคู่3ตัวได้ก็จะ มี907นะครับ807แล้วก็352นะครับเนาะก็ ชุดร่องก็จะมี357กับ179นะครับ ส่วน2ตัวนะครับ ตัวเน้นก็คือ07กับ52นะครับเนาะตัวร่องก็จะเป็น57นะครับ ส่วนแนวทางล่างนะครับก็ให้วิ่งไปที่4นะครับ วิ่งไปที่4จับคู่ได้ก็ ตัวเน้นเลยก็คือ2 4 4 7แล้วก็57นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่บิวในโค้งสุดท้ายนะครับ พี่บิวก็ฟันมาให้แล้วนะครับเนาะก็เป็นแนวทางของพี่บิวนะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางของพี่บิวก็ตามนะครับ ถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับก็จังใดก็ให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้เมืองนะครับ สูตรเต็มนะครับเนาะว่าตัวเลขแต่ละตัวเฮาก็นำเสนอมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอาครับนี่ก็เป็นแนวทางของพี่บิวครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับเนาะแนวทางของ ปู578นะครับ ก็ถือว่างวด เมื่อกี้ก็ถือว่าเข่า53เต็มๆนะครับเนาะ งวดนี้ก็ มาตามต่อนะครับกับปู578เพิ่นก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับ เอาแต่ตัวเน้นๆนะครับเนาะ วิ่งบนนะครับก็ให้วิ่งที่8นะครับเนาะตัวเด่นๆเลยก็คือ8 5นะครับ ตัวรองก็คือ8 4นะครับ ส่วนตัวกันก็คือ1 4นะครับเนาะ จับชุด 3 ตัวได้ก็จะมี 985นะครับแล้วก็785นะครับก็คือ 2 ชุดนี้นะครับ ตัวเด่นเลยนะครับเนาะ ส่วนแนวทางล่างนะครับ ปู578เป็นขายเด่นมาที่9นะครับเนาะให้เด่นมาที่9เลยจับคู่ได้คือ96นะครับเม็ดเดียวเลยนะครับเนาะตัวรองก็คือ94นะครับตัวกันก็คือ91นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของ ปู่578นะครับ ก็ท่านผู้ชม ท่านใดชอบนะครับแนวทางของปู่578ก็จัดได้นะครับเนาะถ้ายังบ่ชอบแนวทางของปู่578ก็ผ่านไปก่อนเนาะครับ เอาครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเอาไว้เมืองนะครับเนาะในชุดเต็มๆเลยนะครับ ตามมาด้วยนะครับแนวทางของเซียนอุดรนะครับ เซียนอุดรก็ให้ วิ่งบนนะครับเนาะวิ่งเก้านะครับ ก็จับคู่3ตัวได้ก็จะมี6 5 9นะครับแล้วก็8 4 9นะครับ ส่วน2ตัวนี่ก็จะ ได้ที่59กับ49นะครับ ส่วนในทางล่างก็ให้วิ่งไปที่4นะครับเนาะจับคู่ได้กับ4 5แล้วก็4 6แล้วก็4 9นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของเซียนอุดรนะครับ เอาท่านผู้ชมชอบแนวทางเซียนอุดรก็ตามได้นะครับ จัดได้เลยนะครับเนาะถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ กลับมาตามต่อนะครับแนวทางอันนี้ก็เป็นของช่างเต้าเองนะครับ กะ ช่างเต้าก็ให้แนวทางบน เด่นไปที่6นะครับร่องที่5นะครับ จับ3ตัวก็ได้5 6 2นะครับแล้วก็6 2นะครับก็นี่คือชุดเด่นเลยนะครับ ส่วนชุดร่องก็จะมี59กับ56นะครับ ส่วนแนวทางล่างนี่ก็ให้เด่นไปที่9นะครับร่อง3นะครับ ก็จับคู่ได้เม็ดเดียวนะครับเนาะก็คือ96เม็ดเดียวนะครับส่วนตัวร่องก็คือ32กับ30นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเลขที่ฝันนะครับเนาะ เลขฝันก็จะได้305กับ88นะครับเนาะก็ท่านผู้ชมชอบนำแนวทางของช่างเต้าก็จัดได้นะครับ ถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเนาะ ไว้เมืองนะครับใน ชุดสูตรเต็มนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อของ แนวทางของพ่อแต้มนะครับอันนี้จะเป็นแนวทางของพ่อแต้มนะครับ พ่อแต้มก็ให้แนวทางบนมานะครับเนาะ วิ่ง9นะครับจับคู่ได้เม็ดเดียวก็คือ96นะครับ ส่วนแนวทางล่างก็ให้วิ่ง6นะครับเนาะ ก็จับคู่ได้ก็ให้ไปที่63เม็ดเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อแต้มนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางของพ่อแต้มก็จัดได้นะครับ ถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของพ่อแต้มในงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ2565ครับ เอามาตามต่อที่ปูโต้งนะครับ ของปูโต้ง แนวทางปูโต้งก็ให้ บนล่างนะครับเนาะวิ่งไปที่เกตร่องที่9นะครับ จับคู่ได้เน้นๆก็คือ79 75 92นะครับ ส่วน3ตัวนี่ก็จะมี479แล้วก็975นะครับเนาะแนวทางของปูโต้งนี่ก็ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้ก็ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเอาไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าในสูตรเต็มก็มีหลายตัวนะครับช่างเต้าก็จะ คัดมาแต่ตัวเน้นๆนะครับก็จะบอกแต่ตัวเน้นๆให้นะครับเนาะเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระโต้งนะครับ ท่านผู้ชมชอบแนวทางน้ำพระโต้งนะครับเนาะ ก็จัดได้นะครับถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อแนวทางของปู72นะครับ แนวทางของปู่72นี่ก็ แนวทางบนนะครับ ของปู่72ก็จะได้ที่ 528 นะครับ แล้วก็ 618 นะครับ นี่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ตัดเลนก็คือ 28 กับ 18 นะครับ แนวทางบนนะครับ ส่วนแนวทางล่างก็ 61 นะครับเนาะ 61 เม็ดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของปู่72นะครับเนาะ ท่านผู้ชมชอบแนวทางของปู่72ก็ตามนะครับ ถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะ ก็ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งในสูตรเต็มนะครับเนาะ ก็ท่านผู้ชมก็ชอบก็จะค่อยตามนะครับ เดี๋ยวเราไปตามต่อนะครับ ของแนวทางของปู่40นะครับ แนวทางของปู่40บนนะครับ เน้นเน้นเน้นเลยนะครับเนาะ ก็คือ 50 กับ 53 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่40นะครับ ส่วนแนวทางล่างนะครับ เน้นไปที่ 98 กับ 08 นะครับ เอาท่านผู้ชมชอบแนวทางนำปู่40จัดได้นะครับ จัดได้ตามได้นะครับ ถ้าตัวเลขยังบ่โดนใจนะครับ ในแนวทางของปู่40ก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะ ก็ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ไปเบิ่งในสูตรเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับเนาะ ปู่อยู่กูแก้วนะครับ นี่ปู่อยู่กูแก้วนะครับ ก็ถือว่าหลังๆมานี่ก็เลขธูปปู่นี่จะเข้ามาตลอดนะครับเนาะ วันนี้ก็เน้นมาแล้วนะครับเนาะ ก็วิ่งบนนะครับ วิ่ง 6 กับ 9 นะครับ เน้นไปที่ 9 นะครับ จับ 3 ตัวได้ก็จะเป็น 694 นะครับ เอาส่วน 2 ตัวก็ 64 กับ 69 นะครับ อันนี้ก็แนวทางของปู่อยู่กูแก้วนี่ก็ให้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ แนวทางตัวเดียวกันนะครับ ก็ท่านผู้ชมถ้าชอบ แนวทางนำปู่อยู่กูแก้วก็จัดได้นะครับ ส่วนตัวกันนะครับ ส่วนตัวกันก็จะมี 24 นะครับ ส่วนเลขฝันของปู่เพิ่นก็จะได้ 06 นะครับเนาะ เอาอันนี้ก็ถือว่าแนวทางของปู่อยู่กูแก้วนะครับ ท่านผู้ชมชอบก็ตามนะครับเนาะ ถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อแนวทางของปู่ล่มไส้นะครับ ปู่ล่มไส้ก็ให้วิ่งไปที่ 0 นะครับ ให้วิ่งไปที่ 0 นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ ก็จับคู่ได้ 3 คู่นะครับ เน้นๆก็จะเป็น 40 นะครับ 60 แล้วก็ 39 นะครับ เอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ล่มไส้นะครับเนาะ หรือว่าปู่ประตูชัยนะครับ ก็แนวทางของปู่ก็จัดเน้นให้แค่ 3 คู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางนำปู่ล่มไส้ก็จัดได้นะครับเนาะ ถ้ายังบ่ชอบตัวเลขยังบ่โดนใจก็ผ่านไปก่อนนะครับ ก็จังใดก็ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเนาะ ให้แคปเบิ่งว่าสูตรเต็มๆของปู่เพิ่นน่ะ งวดนี้จะเข้าบ่นะครับเนาะ เอาครับ ผ่านของปู่ล่มไส้นะครับ ต่อมาเป็นของปู่ล่มโพนะครับเนาะ ปูลมโพนะครับ เน้นไป ที่62นะครับเม็ดเดียวเลย62นะครับตัวเน้นเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็ ตัวร่องก็จะ02กับ92นะครับ เลขสูตรก็จะมี95 59 48 84นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของปูลมโพนะครับ ในงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ2565ครับ ท่านผู้ชมชอบแนวทางของปูลมโพก็จัดได้นะครับเนาะถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาตามแนวทาง ของพี่ตายนะครับ แนวทางของพี่ตาย แนวทางบนนะครับเนาะ วิ่งไปที่9นะครับวิ่งไปที่9จับคู่ได้เม็ดเดียวนะครับเนาะก็คือ97นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางบนนะครับตัวร่องก็คือ1หานะครับเนาะส่วนตัวกันจะเป็น90นะครับ จับชุด3ตัวนะครับก็จะมี915นะครับแล้วก็597นะครับ ตัวเด่นสุดก็คือ597นะครับเนาะตัวร่องก็จะเป็น915นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางบนนะครับของพี่ตายนะครับส่วนแนวทางล่างนะครับ วิ่ง9คือกันนะครับเนาะวิ่ง9คือกันกับบนเนาะครับเนาะ จับคู่ได้นะครับเม็ดเดียวก็คือ95เม็ดเดียวนะครับตัวกันคือ92นะครับ เอาถ้าท่านผู้ชม ชอบแนวทางนำ พี่ตายนะครับเนาะ จัดได้นะครับตัวเลขก็คือคัดเน้นมาให้แล้วนะครับเนาะ ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เพราะว่าสูตรเต็มของพี่ใต้ก็มีตัวเลขก็หลายตัวอยู่นะครับเนาะ บางที่ตัวเน้นบ่เขาอาจจะเข้าตัวร่องก็ได้นะครับ เอาครับท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามนะครับเนาะแนวทางของพี่ใต้ครับ เอามาตามต่อที่ปูนิรนามนะครับ แนวทางของปูนิรนาม ก็ให้วิ่งบนไปที่เกตนะครับเนาะ วิ่งบนไปที่เกตรอง2นะครับ ส่วนจับคู่ได้กับ27 28นะครับ ตัวกันนะครับตัวกันก็จะเป็น94กับ52นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางบนนะครับ ส่วนแนวทางล่างนะครับก็ให้วิ่งเก้านะครับปูนิรนามเพิ่นก็ให้วิ่งเก้านะครับ ส่วนจับคู่ได้เน้นๆก็คือ89เม็ดเดียวนะครับเอาอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของปูนิรนามนะครับในวันที่1สิงหาคมนะครับ2565ครับ ท่านผู้ชมชอบแนวทางของปูนิรนามจัดได้นะครับเนาะถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้เมืองสุดเต็มนะครับเพื่อว่าบ่ชอบตัวเน้นนะครับอาจจะไปชอบตัวอื่นนะครับโดนใจตัวอื่นก็จัดได้นะครับกลับมาในสูตรของปูนิรนามคือเก่านะครับ อันนี้ก็ผ่านไปของสูตรของปูนิรนามนะครับเนาะ ตามต่อสูตรแนวทางของปู38นะครับ ปู38วิ่งบน6นะครับวิ่งบน6จับคู่3ตัวนะครับจับ3ตัวก็จะเป็น5 6 1นะครับ ส่วน 2 ตัวก็จะเป็น 61 คือตัวเด่นนะครับเนาะ เอาอันนี้ก็คือว่าเน้นให้สุดแล้วนะครับ ส่วนแนวทางล่างก็เด่นไปที่ 2 ตัวนะครับเนาะก็คือ57กับ52นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของ ปู38นะครับปู38คัดเน้นนะครับวันนี้ก็คัดเน้นจัดให้น้อยชุดนะครับ ตัวเลขน้อยชุดนะครับท่านผู้ชม ชอบนำแนวทางของปู38จัดไปได้ครับเนาะจัดเต็มได้นะครับ ถ้าไม่ชอบตัวเน้นหรือว่าจะชอบตัวอื่นนะครับ ก็จัดได้นะครับ ก็คืออยู่ในสูตรของปูเพิ่นแล้วนะครับเนาะก็คัดมาให้เน้นๆนะครับหน่อยตัวนะครับเนาะ เอาอันนี้ก็ผ่านไปของแนวทางของปู38ครับ เอามาตามแนวทางของ คนโคราชนะครับเนาะ คนโคราชก็ปล่อยแนวทางมากอะถือว่า ทางเดินก็ ดีอยู่นะครับเนาะเริ่มดีขึ้นมานะครับ การแนวทางบนนะครับ ให้ไปนะครับ 03 เม็ดเดียวนะครับ คือตัวเน้นนะครับเนาะ ส่วนตัวร่องกับจะเป็น 02 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเน้นนะครับเนาะจับ 3 ตัวก็ได้ 903 นะครับ ตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวร่องก็902 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด 3 ตัวของคนโคราชนะครับเนาะ ก็จะมีตัวกันก็คือ 492 แล้วก็ 176 นะครับ ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะแนวทางของคนโคราชนะครับ ก็ถือว่าสถิติย้อนหลังก็ถือว่าเดินดีนะครับเนาะ อันนี้ก็งวดนี้ก็ ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับ ก็ตามได้จัดได้นะครับ ถ้าตัวเลขยังบ่โดนใจนะครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับเฮาก็เมืองไว้นะครับเนาะเพื่อว่าแนวทางเพิ่นเขาเฮาก็จะได้ตามต่อนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของคนโคราชครับเดี๋ยวเรามาตามต่อแนวทางของพอซักนะครับ แนวทางของพอซักบน 53 นะครับ เม็ดเดียวไปเลยนะครับเนาะส่วนล่างก็จะมี 42 กับ 47 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของพอซักนะครับ เอาท่านผู้ชมชอบก็ตามนะครับเนาะถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ เอามาตามต่อที่แนวทางของปูน้องรักนะครับ ปูน้องรักอะ ถือว่าเลขนิมิตฝันนี่ปูเพิ่นก็ได้567นะครับ567นะครับ ส่วนเลขชุดนะครับ เลขสูตรนะครับ ปูเพิ่นก็ให้เน้นนะครับ2ชุดคือ32กับ40นะครับ อันนี้ก็คือเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ส่วนเลขที่ปูเพิ่นเอาเขาเรียกว่าผานไถนะครับเนาะ ไปทำพิธีนะครับผานไถสมัยโบราณนะครับ ปูเพิ่นก็ ให้ ทำพิธีมาได้นะครับเนาะคือ762แล้วก็92นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางน้ำปูน้องรักนะครับก็จัดได้นะครับเนาะตัวเลขก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเนาะ ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ กันนี้ก็เป็นแนวทางของปูน้องรักครับชอบก็จะค่อยตามนะครับถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อแนวทางของปู10นะครับเนาะ ปู10นะครับบนฟันธงไปเม็ดเดียวคือ12นะครับ จับ3ตัวก็คือ912นะครับเนาะ ส่วนแนวทางล่างก็76นะครับ คือปู ตัวเลขสูตรของปู10นี่ก็ถือว่า มีหลายตัวนะครับแต่มาโค้งสุดท้ายปูฟันมาให้นะครับเนาะก็คือ12กับ76นะครับ ถ้าวิ่งนะครับเนาะถ้าวิ่งบนก็วิ่ง1ล่อง2นะครับถ้าวิ่งล่างก็คือ7ล่อง6นะครับเอาอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของ ปู10นะครับ ท่านผู้ชมชอบแนวทางของปู10จัดได้นะครับเนาะ ถ้ายังบ่ชอบหรือว่าตัวเลขยังบ่โดนใจนะครับก็ผ่านไปก่อนนะครับ เอาครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู10ครับ เดี๋ยวมาตามต่อของแม่ใบนะครับ ก็ถือว่างวดที่แล้วแม่ใบก็ดวงเฮงนะครับเนาะ ได้รางวัลที่หา1ใบนะครับก็เลขท้าย2ตัวกับ2ใบนะครับ ก็ แม่ใบเพิ่นก็ บ่ได้เล่นหลายนะครับเนาะก็ได้เล่นพ่อฟังแต่ว่าก็ดวงเพิ่นก็ดีมาตลอดนะครับเนาะก็ถือว่าถูกลอตเตอรี่เนาะครับ รางวัลที่หา1ใบรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ2ใบนะครับงวดนี้แม่ใบเพิ่นก็ให้มานะครับเนาะ7227นะครับ เลขที่แม่ใบมักคักๆก็คือ63นะครับเนาะ ก็ส่วนเลขธูปของแม่ใบจุดได้ก็ ยุดได้ที่433นะครับ ท่านผู้ชมถ้าชอบแนวทางน้ำแม่ใบนะครับ ก็จัดนะครับเนาะตัวเลขบ่โดนใจหรือว่าบ่ชอบ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของแม่ใบครับ เอามาตามตอนแนวทางของครูบาโนนบ้านนะครับ ครูบาโนนบ้านก็ให้วิ่งเก้าล่องหาเนาะครับเนาะเก้าล่องหา ก็ถือว่าแนวทางของ ครูบาโนนบ้านนี่ ตัวเลข ให้สูตรมานี่ก็ให้มาทั้งบนและล่างเนาะครับเนาะ ก็ ส่วนจับคู่ได้ก็มี92 93 95นะครับ ส่วนล่างมาให้เน้นๆก็มี95กับ85นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของครูบาโนนบ้านนะครับ ท่านผู้ชมชอบแนวทางของครูบาโนนบ้านก็จัดได้เนาะครับ ตัวเลขก็ถือว่าน้อยตัวนะครับเนาะ เอาถ้าท่านผู้ชมชอบจังค่อยจัดนะครับเนาะถ้ายังบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของครูบาโนนบ้านครับ เอามาตามต่อที่แนวทางของ ปู46นะครับงวดที่แล้วก็ให้มาหา0นะครับเนาะก็ถือว่าเขาตัวกลับ ก็ให้มาแค่3ชุดนะครับตัวเลขน้อยชุดนะครับของปู1ปู46นะครับเนาะ งวดนี้ปูก็ให้มาแล้วนะครับเน้นไปที่75นะครับ ตัวเลข75นี่ก็ได้ไปได้ทั้งบนและล่างนะครับเนาะ ส่วนตัวรองก็คือ65นะครับ อันนี้ก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะท่านผู้ชมชอบ ก็จัดเนาะครับเนาะตัวเลขแค่2ชุดเองนะครับ ถ้าเขาก็ถือว่าได้กำไรนะครับเนาะ เพราะว่าตัวเลขน้อยชุดลงทุนหน่อยนะครับ ก็ท่านผู้ชมชอบก็จังค่อยจัดนะครับเนาะตัวเลขบ่โดนใจกับผ่านไปก่อนนะครับ เรามาตามต่อ แนวทางของตาบุญนะครับวันนี้ก็เป็นแนวทางของตาบุญนะครับ กับแนวทางของยายกองนะครับเนาะ เอาตาบุญเพิ่นก็มัก15 51 38แล้วก็39นะครับ กันนี้ก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับแนวทางของตาบุญนะครับก็ เขาวิ่งก็ให้วิ่งที่3นะครับอ๋อตาบุญว่าถ้าวิ่งนี่วิ่ง3เลยนะครับเนาะ ส่วนแนวทางของยายกองนะครับ แนวทางของยายกองก็ ให้ไปที่59 57แล้วก็79นะครับ ส่วนเลขฝันยายกองได้141นะครับเอาอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของตาบุญกับยายกองนะครับ ท่านผู้ชมชอบ แนวทางน้ำตาบุญกับยายกองก็จัดได้นะครับ ตัวเลขกับบ่หลายตัวนะครับ ถ้ายังบ่ชอบกับผ่านไปก่อนนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางของตาบุญกับยายกองครับ เอามาตามต่อแนวทางสุดท้ายของ พ่อสารคามนะครับ แนวทางของพ่อสารคาม ก็ ถือว่า เดินดีมาตลอดนะครับเนาะ งวดนี้พ่อเพิ่นก็ให้มา วิ่ง5 6นะครับวิ่ง5กับ6นะครับบนล่างนะครับเนาะ ส่วนจับล่างให้เน้นๆเม็ดเดียวก็คือ56นะครับ ก็ตัวเน้นก็จะมี85 75 86 96 97 08แล้วก็09นะครับคือ ตัวที่เน้นนี่คือตัวที่น่าจะเข้านะครับเอาถ้าท่านผู้ชมชอบในตัวที่ พ่อสารคามเพิ่นเน้นไว้ให้นะครับ ก็จัดได้นะครับ ก็มักตัวใดก็จงค่อยจัดนะครับถ้าจะซื้อหมดทุกตัวนะครับ ก็บ่มีทุนพอจะเด่นนะครับเนาะเอาเฮาก็ วัดดวงนะครับก็คัดเอานะครับเนาะชอบตัวใดก็ยังค่อยจัดนะครับ ค่ะชอบแนวทางนำพ่อสารคามนะครับเนาะก็ตามได้นะครับก็จัดได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเต้าก็จะขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC ทุกๆท่านนะครับ ให้ได้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับเนาะในงวดวันที่1สิงหาคม 2565 นี้เนาะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเนาะเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ